Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Special Force กับปืน FLASH UZI สอง Gen หรือ Gen สองนะครับ วันนี้เรามาในโหมด Single Player นะครับ ถ้าในคลิปนี้มีคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพก็ผมขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ เพื่อประดิษฐ์ของคลิป ถ้าหากใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับผมด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปตัดไปตอนที่เกมเริ่มนะครับ มาเริ่มกันได้ โอ้โหเฮ้ย เอ็ม โฟร์ Platinum ซะด้วย โอ้โห เอาเรื่อง ได้ยินเสียงผมแล้วมั้ง เรียบร้อย ฮัลโหลด้วยแหละ ไม่มีครับตรงนี้ไม่มี เฮ้ย อืม สวย ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ inbox มาได้เลยครับ เดี๋ยวพาเล่น อุ้ย ไอ้ปืนนี้ผมว่าสวยดีอะ โอ้โห แล้วผมน่าจะวิ่งก่อน ค่อยปาระเบิดใส่ อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวเขายิงไม่โดน เฮ้ย ไอ้เหี้ยผิดทาง ฟังผิดทางเหรอ ไม่มีใครมาเข้ามาจริงเหรอวะ อุ้ยเกือบเหี้ยปืนยิงไม่โดน อยู่ไหนนะ เฮ้ย โอ้ยละ เป็นไงอะ โอ้โห แต่ดักเขาแท้หา ไม่มีใครเข้ามาจริงดิ ไปไหนกันหมดวะ มันก็ไม่ดึกนะวันนี้ มันอยู่ไหนนะ อืม เดี๋ยวแล้ว เฮ้ย น่าจะรู้จุดแล้วนะมั้งครับเนี่ย โอ้โหคันคันอยู่เมื่อกี้นี่หาเอ้ย เกาเกาโต๊ะหลังเมื่อกี้เรียบร้อยเลย อ้าวที่ผ่านมาแจกคิวเขาอีก เฮ้ยสไนซ้ายมือ
Double kill.
อุ๊ยอืมมาถึงซะด้วย
Special point.
โอ้โหไม่ตายวะถึกจังวะ โอ้โหซากกูด้วย อืม
Double kill.
โอ้โห เมื่อกี้มันทราบผมอะ จริงไม่โดน อุ้ย ทนายไม่อยากเล่นด้วย อุ้ยอะไรติดเลยอ่ะ โอ้โห ติดประตูทั้งนั้น อยู่ที่หนึ่งไปไกลเนี่ย มันเดินไปนู่นเลยเฮีย โอ้แพลตินัม ยิงหัวแตกแหละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงตายเลยวูบเลย น่าจะวูบเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โหหลังเข้าอีก โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งวน วนสามรอบเข้าเมนเลยไหม ไอ้เหี้ย หลังกูอีกแล้วใครวะ โอ้โหยิงวูบเลย มันยิงกันแรงเนอะวะ แต่ผมบอกแต่ผมไม่ได้แต่งตัวอึดเลยนะ เฮ้ยดูด มีแพลตินัมเซฟทูนี่ว่ะเฮ้ย พี่ครับ ยิง โอ้โห อะไรวะมันดีวันนี้ยิงใครไม่ได้เลย นี่โหยิงใครไม่ได้จริงแบบแต่ละคนโอ้โหยิงกันแรงแรง ไอ้เหี้ยแรงไม่มาถึกด้วย ต่อยกันมันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มารีวิวให้ดูเฉยๆนะสุดยอดจริง โอเคเจอกันครับบ๊ายบายบายโหแม่ง ไม่เป็นใจเลยวันนี้เจอกันครับเจอกัน